สวัสดีครับ เบนซ์ ชัยรัตน์ อวิคุณประเสริฐ อายุ ยี่สิบแปด ปี ตอนนี้ทำงานอยู่บริษัท ดี แท็ก นะครับ เป็น Project Manager ก็คอยคุม เกี่ยวกับ Shop ดี แท็ก Center ทุกสาขาทั่วประเทศไทย ส่วนนิสัยส่วนตัวนะครับ เป็นคนที่ขี้เล่น สนุกสนาน เฮฮา ร่าเริง ครับผม แล้วก็ส่วนสโลแกนของทาง Smooth E นะครับ ที่ว่า สาม อย่างก็คือ Look Young Think Young แล้วก็ Live Young ชีวิตคนเรา ถ้าอยากจะ perfect นะครับผมต้องยอมรับความไม่ perfect ของตัวเราเองให้ได้ ก็คือถ้าตรงนี้เรายอมรับได้ก็เหมือนเปรียบเสมือนการคิดบวก พอเราคิดบวกปุ๊บก็จะทำให้สิ่งต่างๆที่ออกมาไม่ว่าจะเป็นอ่าก็คือถ้าภายในเราดี มันก็จะส่งผลให้ ภายนอก ก็คือรูปลักษณ์